อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สามารถที่จะเลือกตั้งพรุ่งนี้ได้เลยนะครับคุณKamPhaka ถ้ารัฐบาลประกาศยุบสภาครับ
ใช่
เนาะ
เมื่อเป็นเช่นนั้นน่ะเมื่อคืนนะคะบรรดานักวิเคราะห์ข่าวก็
เออ
ออกมาพูดตรงกันหมดว่าคุณอนุทินมีสิทธิ์ยุบสภาประมาณวันที่
อืม
13 ธันวาคม
13 ธันวา อา
เพราะ หนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เออ
ไม่เกินวันที่
ซึ่ง
15 ธันวาคม
เออเออ
ถ้านะคะ ถ้าพรรคเพื่อไทยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ อืม
มีแนวโน้มว่าคุณอนุทินเนี่ยจะยุบสภา
อา
เพื่อไม่ให้เกิดการอภิปราย เพราะว่าถ้าปล่อยให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจอ่ะ ก็เท่ากับเป็นการเปิดแผลต่างๆในสภา
ครับ ครับ
อย่างดุเด็ดเผ็ดมัน แล้ว
อืม
การอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงใกล้จะยุบสภา สมมติว่าไทม์ไลน์4เดือนใช่ไหม แล้วคุณปล่อยให้มีการอภิปรายอ่ะ
ครับ
ทุกคนใส่ไม่ยั้งไง
อืม อืมใช่
ทุกคนก็จะใส่ไม่ยั้ง
เออ
แล้วความยากลำบากอ่ะ มันจะไปอยู่ที่พรรคประชาชนในฐานะแกนนำฝ่ายค้าน ผู้นำฝ่ายค้าน
อืม
ว่า จะแสดงฝีไม้ลายมือในฐานะผู้นำฝ่ายค้านแค่ไหน
อืมๆ
คำปรามาสว่าพรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้ำเนี่ย
อืม
พรรคประชาชนก็ต้องรู้สึกว่าฉันต้องการลบคำปรามาสว่าฉันไม่ใช่ฝ่ายค้ำฉันก็ต้องอภิปรายให้มันเด็ดสระตีไปเลย
ใช่ อืม เออ
ฉันต้องอภิปรายให้มันเผ็ดร้อนที่สุดเพื่อโกยคะแนน
เออ
ในโค้งสุดท้าย
อืม
ทีนี้พออภิปรายให้มันแบบดุเด็ดเผ็ดมันที่สุดเพื่อเก็บคะแนนโกยคะแนนในโค้งสุดท้ายแล้วเพื่อลบคำปรามาสในฐานะฝ่ายค้ำพอถึงเวลายกมือ
อืม อืม
จะยกมือสนับสนุนหรือจะยกมือ
ยก
ไม่สนับสนุนล่ะ
ยังไงดีจะยกไม่ยกจะยกไม่ยกเออ
เพราะ ฉะนั้นมันก็จะเกิดความยากลำบากแก่พรรคประชาชนใช่ปะ
ใช่ครับ
พรรคประชาชนนี่แหละเหยียบเรือสองแคมอ่ะและจะทำตัวแบบยากที่สุดถ้ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อีหลักอีเหลื่อเนาะ อืม เออ ครับ
ส่วนถ้าปล่อยให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจพรรคที่ปล่อยจอยสุดคือพรรคเพื่อไทย ไม่มีอะไรต้องเสีย ไม่มีอะไรให้คีปลุก
โกยแต้มสุดเลยนะเออ
ฉันปัดปล่อยทุกหมัดโค้งสุดท้ายเพราะฉะนั้นคุณอนุทินเพื่อที่จะ
เออ
คีปลุกของทั้งพรรคตัวเองและคีปลุกของพรรคฝ่ายค้าน
อืม
คุณอนุทินอาจจะต้องชิงยุบสภา เพื่อหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้สูงว่าการยุบสภาอาจจะเกิดขึ้น
เออ
ประมาณกลางเดือนธันวาคม
ครับแต่ทีเนี้ยเนี่ยกลางเดือนธันวาคมถ้ากางไทม์ไลน์อะครับการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันอยู่ในชั้นกรรมาธิการซึ่งมันก็มีเงื่อนเวลาไงครับในการนำร่างเข้าสู่วาระ3ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ทางคุณบวรศักดิ์วโนก็บอกว่าประมาณไม่เกิน20เนาะไม่เกิน20ก็จะ จบสำหรับเรื่องนี้เพื่อที่จะนำไปสู่ขั้นตอนของการทำประชามติถ้ายุบสภา15ธันวา ทันไหมครับมันคาบเกี่ยวกันเนาะ มันคาบเกี่ยว
ก็จะไม่ทัน
ทีเนี้ยพอไม่ทันน่ะคนก็ตั้งคำถามไงครับว่าอ้าวแล้ว MOA ที่เซ็นกันไว้ล่ะแล้วรัฐบาลภูมิใจไทยมีความจริงใจในการที่จะแก้รัฐธรรมนูญแค่ไหน
มันก็จะเป็นไปตาม KamPhaka พยากรณ์ไง
อืม
เมื่อไม่ทันประชาชนก็จะไปตอบคำถามประชามติว่างั้นรัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องแก้
ครับ อา
หรือสมมุติว่าเรา ไม่ชอบร่างฉบับของภูมิใจไทย
ครับ
เราก็อาจจะรู้สึกว่าระหว่างอยู่กับร่างของภูมิใจไทยกับอยู่กับร่างของประยุทธ์
อืม
ฉันรู้สึกว่าฉันอยู่กับร่างของประยุทธ์ต่อไปเรื่อยๆดีกว่าไหมมันก็จะมีคนคิดแบบนี้
เออ อา ครับ
หรือ สลิ่มเฟสหนึ่งจำนวนมากก็บอกว่าฉันไม่ต้องการร่างของพรรคประชาชนที่เป็นร่างหลักตอนนี้เพราะว่าจะมีการไป วุ่นวายกับหมวด1หมวด2หรือเปล่าก็จะมีการใส่โคกันว่าระวังนะ
ครับ เออ
ถ้าไปตอบคำถามประชามติว่าอยากให้แก้รัฐธรรมนูญน่ะมันคือไปยุ่งวุ่นวายกับหมวด1หมวด2นะระวังนะเขาจะล้มล้างการปกครองหรือเปล่า
เออๆ ครับ
คืออะไรอย่างเงี้ยข่าวลืออะไรพวกเนี้ยมันก็จะมาเต็มเลยแล้วมันก็จะไปส่งผลกระทบต่อคำถาม
อืมๆๆอืม อืมๆ
yes หรือ no
ครับ
ในประชามติต่อเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่จำเป็นต้องเชื่อที่แขกวิเคราะห์นะคะคุณผู้ชมสิ่งที่แขกอยากจะบอกก็คืออะไรก็เกิดขึ้นได้อะ
เออ ครับนะ
ดังนั้นก็เตรียมพร้อมไว้ดีกว่าสำหรับทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นเป็นไปได้ในทุกซีนารีโอค่ะ
คุณ เออ อืมๆ ครับนะครับ
อะไรพูดแบบมาดามแพทองธารค่ะทุกอย่างเป็นไปได้
เออทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ คุณภราดรปริศนานันทกุลนะครับก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับก็บอกว่าเมื่อถามนักข่าวเขาไปถามว่าแม้ว่าร่างของพรรคประชาชนจะเป็นร่างหลักแต่สามารถแปรญัตติให้คลายความกังวลได้ใช่ไหมคุณภราดรบอกว่าทุกร่างมีการระบุว่าจะทำอย่างไรแต่เป็นเพียงหลักการกว้างๆว่าจะให้เพิ่มเติมหมวด 15/1 หรือไม่ก็คือแปลไทยเป็นไทยก็คือว่า มันลื่นไหลได้มันปรับแก้ได้เนาะอยู่ที่การคุยในชั้นกรรมาธิการทีนี้มันจะมีปัจจัยอื่นที่จะทำให้รัฐธรรมนูญไม่แล้วเสร็จตาม MOA ไหม นี่เลย นะครับคุณภราดรชี้แจงแบบนี้ว่านายกรัฐมนตรีบอกแล้วว่าจะยุบสภา 31 มกราคมปีหน้าซึ่งเป็นไทม์ไลน์เดิมที่ต้องตั้งเอาไว้และเลือกตั้งใหม่ภายใน 45 วันไม่เกิน 60 วันดังนั้น คร่าวๆนะการเลือกตั้งจะมีขึ้นไม่เกิน 22 มีนาคม 69 ก็เป็นวันที่ 29 มีนาคม 69 ซึ่งจะทำประชามติต้องทำวันเดียวกันกับวันเลือกตั้ง ดังนั้นการลงประชามติจะนับย้อนหลังว่าจะทำวันไหนและรัฐบาลต้องออกคำถามประชามติวันที่เท่าไหร่เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายประชามติฉบับใหม่ซึ่งได้แก้ไขใหม่เป็น 60 ถึง 150 วัน ซึ่งล่นมาจากเดิม 90 วัน อ๋อ มันยืดหยุ่นเวลาให้กว้างขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
60 ถึง 150 วัน จากเดิมเนี่ยคือ 90 วัน ทำให้เวลาของรัฐสภาเนี่ยมีเพิ่มขึ้นอีก 2-3 สัปดาห์ จึงเชื่อว่าจะทำงานได้ทันนะครับ อย่างไรก็ตามกรอบของการทำประชามติ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าในชั้นกรรมาธิการจะพิจารณาแล้วเสร็จได้ทันกำหนด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ เกมของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับว่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อไหร่ คือถ้าเราดูจาก กรอบระยะเวลาในการประชุมสภาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะปิดสภาเนี่ยวันที่ 31 ตุลาคมนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีการพิจารณาจะมีการประชุมสภาสมัยวิสามัญไหม เพื่อที่จะได้มีการพูดคุยกันเรื่องการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ใช่ไหมครับคุณKamPhaka แต่ทีนี้เนี่ยในช่วงสมัยวิสามัญเนี่ยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ได้
ใช่
ก็จะต้องรอสมัยประชุมใหม่ ซึ่งจะเริ่มประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาเนาะ
ใช่
ธันวาใช่ไหมครับ
ใช่ มันก็เลยเป็นเหตุให้พวกนักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์กันว่าอาจจะมีการยุบสภาไม่เกินกลางเดือนธันวาคมไงคะ
นะฮะ อา
คุณพงษ์ ดังนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
scenario ไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์ตามที่คุณภราดรพูดหรือจะเป็นไทม์ไลน์การคาดการณ์ของเหล่านักวิเคราะห์
ครับ อืม
พรรคการเมืองที่สามารถปล่อยจอยได้มากที่สุดตอนนี้คือพรรคเพื่อไทย
ใช่ ใช่
ปล่อยจอยได้ในทุก scenario ค่ะถ้า
เออ
คุณอนุทินไม่ยุบสภา
ๆครับ
พรรคเพื่อไทยก็ได้ปล่อยของในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เออ อืม
แล้วพรรคเพื่อไทยก็จะได้ unlock ขออนุญาตใช้คำของหมอโจ้
ครับ
ได้ unlock เรื่องตบัดสัตว์
เออ
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะมีคนตบัดสัตว์กว่า
ครับ
ตบัดสัตว์กว่าคืออะไรตบัดสัตว์กว่าก็คือโหวตอนุทินเป็นนายกเอง
เออเออ
โวยวายเรื่องสแกมเมอร์เอง
ครับ
พูดเองว่าเลือกอนุทินมายุบสภาไม่ได้เลือกอนุทินมาบริหารประเทศแต่ย้ายข้าราชการฉ่ำทุกวัน
เออ เออ
ย้ายผู้ว่าย้าย ทุกตำแหน่งย้ายไม่
เออ
ย้ายแบบจนระส่ำระสายไปหมดแล้วเนี่ย เมื่อวานก็ย้ายเลขาประกันสังคม
เออๆ ครับ อืม
เห็นไหม คือตอนนี้งานหลักๆที่คุณอนุทินทำก็คือเป่าแซกโซโฟนร้องเพลงเล่นดนตรีมูเตลูไหว้พระ
เออ
นิมนต์เจ้าคุณธงชัยมาทำเนียบย้ายนรสิงห์เปลี่ยนสีฉัตรนรสิงห์ ใช่ไหมคะกับย้ายข้าราชการนี่แหละ
<chuckles> ถูก งาน <chuckles>
ประชุมครม.เมื่อวานเนี่ยโอ้โห list ย้ายข้าราชการแบบยาวเหยียดเป็นหางว่าวเลย
เออ เออๆ
ซึ่ง สิ่งเนี้ยพรรคเพื่อไทยเอาไปพูดในสภาแน่นอน
อา
ว่าเอ้า ผู้นำฝ่ายค้านคะคุณณัฐพงษ์คะไหนบอกว่า
ครับ
โหวตอนุทินมาเป็นนายกเพื่อยุบสภา
ไม่ได้เลือกมาบริหาร
ใน MOA เนี่ยลืมเขียนไปหรือเปล่าว่าห้ามโยกย้ายข้าราชการย้ายช่ำ
เออ
ย้ายช่ำย้ายสนุกสนานมากค่ะ
<chuckles> ใช่ๆแหมมันก็ต้องแหมวางฐานเนาะใช่ไหมเออ
แล้วอันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยอ่ะเอาไปบลัฟพรรคประชาชน
ครับ เออ
เนี่ยมาว่าเราตบัดสัตว์แล้วมาดูผลงานตัวเองสิ
คือ
โอ้
เออ
ยโวยวายเรื่องสแกมเมอร์โวยวายเรื่องอนุทินตั้งวรพรรคมาดูแลเรื่องสแกมเมอร์โวยทำไมแล้วใครเลือกอนุทินมา
เออ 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 ครับ
อนุทินเลือกวรพรรค โรมโวยวายว่าตั้งวรพรรคทำไมคนก็ถามโรมว่าแล้วใครเลือกอนุทิน
จะบ้าเหรอ เออ เออ
กูเอง งูกินหางมากคุณผู้ชมสภาพงูกินหางเนี่ยมันจะถูกเอาไปพูดในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะฉะนั้นถ้าคุณอนุทินไปยุบสภา31มกราคมคุณอนุทินต้องเจอเกมอภิปรายพรรคประชาชนก็เจอเกมอภิปรายไม่ไว้วางใจพรรคเพื่อไทยก็คือปล่อยจอย
ใช่ ในฐานะคนที่ติดตามข่าวการเมืองนะ สนับสนุนเลยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ มันจะมันมากและจะเป็นการแหกช่วงโค้งสุดท้ายอะครับ เนาะโอ้โฮมันแบบ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่มีอะไรต้องเสีย
เออ
งูเห่าอยากไหลไหลเลยค่ะเลือดอยากไหลออกไหลไปให้เต็มที่ค่ะเพราะเราอยากได้เลือดใหม่มาเติมจะแย่อยู่แล้ว
<chuckles> เออ ค่ะเมื่อคืนนี้หมอโจ้ยังพูดเลยนะครับว่าเลือดเก่าไหลไปอะเลือดใหม่ ก็ไหลเข้ามาเนาะเออแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาชาวบ้านเนาะตาสีตาสายายบุญนางมาเนี่ยแถวสันคะยงสันคะยอมเชียงหม่งเชียงใหม่เขาไม่ได้สนใจเรื่องอังขง uncle อะไรเนาะเออเขา unlock มันไปแล้วใช่ไหมเออทีเนี้ยเขาก็สนใจแต่เรื่องปากท้องเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของเขา ดังนั้นเนี่ยมันก็เข้าทางพรรคเพื่อไทยอีกว่าอ้าวนี่คืองานถนัดนะ เขาไม่ได้สนใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างอย่างที่หมอโจ้พูดใช่ไหม
แล้วมันก็จะเกิดภาพเปรียบเทียบแล้วไงระหว่าง Digital Wallet 10,000 บาทกับคนละครึ่ง plus
อืม อา ครับ
สภาพดูสภาพคนละครึ่ง plus ซะก่อน
เออ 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 ครับ
แล้วพรรคเพื่อไทยก็จะเกทับพรรคประชาชนได้อีก
เออ
สิริกัญญากับ TDRI เนี่ยออกมาขัดขวาง Digital Wallet ทุกวัน
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ออกมาอวยคนละครึ่ง
เออ
plus
แต่คนละครึ่งพลัสนี่กระตุ้นเศรษฐกิจได้ 0.01 นะครับ 0.01%
นั่นแหละค่ะ
ครับ
ก็ทุกอย่างอ่ะมันจะเข้าทางเพื่อไทยหมดเลย แต่ทีนี้ถ้าเขาไม่ให้อภิปรายไม่ไว้วางใจก็คือยุบสภาเร็วขึ้น
ครับ อืม
ยุบสภาเร็วขึ้นก็เข้าสู่การเลือกตั้งเร็วขึ้น
ครับ
ก็ยิ่งดีอีก
อืม
เราก็จะเอาเรื่องการยุบสภาหนีการอภิปรายไปหาเสียงได้อีก
โอ้โฮ <chuckles> ทั้งขึ้นทั้งร่องเลย